สวัสดีครับน้านะครับ เดี๋ยวจะมาตอบนะครับน้าเนาะน้าถามว่าแม่น้ำมูลบ้าน ดงแดงใช่ไหมครับนะ ใช่ครับน้านะเป็นหมู่บ้านบ้านดงแดงดงเจริญนะครับผมนะถ้าวิ่งมาจากเขื่อนราศีนะครับ ก็ จะอยู่ซ้ายมือนะครับนะครับ อยู่ซ้ายมือเข้าไปประมาณไม่เกือบโลนะครับ ประมาณเกือบโลนะก็จะเจอแม่น้ำมูลแล้วนะครับโซนฝั่งนั้นก็ตกได้เกือบทั้งหมดนะครับนะก็ ลองก่อนที่จะตกก็ให้ตีตะกั่วดูก่อนเนาะนะครับ เพราะว่าแต่ละจุดนะครับก็จะมีพวก ชาวบ้านนะครับที่เขาไป ลงเบ็ดเขาเรียกเบ็ดเฟือกเนาะมันก็จะลอยนะครับ แล้วก็ดูแนวของ เชือกนะครับ ที่เขาผูกกระชังให้ดีเนาะนะครับผมเนาะให้ตีตะกั่วลากดูก่อนนะครับนะ ก็จะประมาณนี้ครับนะเนาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะอุปกรณ์นะค่อนข้างจะเรียกว่าเสียเยอะมากเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ตะกั่วตะกร้อ ตัวเบ็ดนะครับผมนะโอกาสที่มันจะไปติด เขาเรียกว่าอุปสรรคด้านล่างนะครับนะหรือจะไปเกี่ยวเชือกเกี่ยวอะไรเกี่ยว พวก เรียกอะไรด่างเขียวๆอ่ะด่างเขียวที่เขาไว้เลี้ยงปลานู่นนี่นะครับมันจะกองอยู่ข้างล่างนะครับนะตรงนี้ก็เสี่ยงพอสมควรนะครับนะเสี่ยงพอสมควร ชุดอุปกรณ์ใครที่ไปตกแถวนั้นแล้ว ไม่เสียตะกั่วเลย ไม่เสียตะกร้อเลย ไม่เสียเบ็ดสักดวงนี่คือแบบโอ้โหเอาไปเลยครับเต็มร้อยนะฮะ ผมเองก็เสียมาเยอะนะครับโดนโดนโดนนะฮะโดนโดนเยอะครับผมเนาะนะครับตอนนี้ก็มันทรงๆแล้วนะครับ ระดับน้ำนะครับผมนะ คิดว่าทางประตูหน้าฝายหรือหน้าเขื่อนราศีเนี่ยเขารีดบานลงนะครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะ มีเวลาลองแวะเข้าไปดูครับนะนะครับ ปลาก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นปลาล่องนะครับปลาล่องไปล่องมาแล้วก็หากินอยู่แถวๆกระชังนะครับโซนฝั่งนั้นตกได้หมดเลยนะครับนะแต่ว่าก็เรื่องนั่นแหละนะครับ เรื่องสวะเรื่องอะไรนะครับ ผมด้านล่างเนาะโอเคครับนะ ประมาณนี้ครับผมมันๆครับนะ